สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ก็คืออย่างที่ฮันนี่ได้โพสต์ไปนะคะ ที่บ้านฮันนี่มีปัญหา เดี๋ยววันนี้ฮันนี่จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเหตุการณ์มันเกิดยังไงบ้างนะคะ ตั้งแต่เมื่อวันที่ 12 สิงหาคมนะคะ วันนั้นฮันนี่ทำงานทั้งวันไม่ได้โทรหาแม่นะคะ ส่วนมาวันที่ 13 ก็โทรหาแม่ตอนประมาณ 1 ทุ่มค่ะ แล้วพี่ชายบอกว่าแม่เข้านอนแล้วไม่ค่อยจะดีฮันนี่ก็เลยเอ๊ะเป็นอะไรก็เลยเริ่มไม่ค่อยใจไม่ค่อยดีแล้วนะคะ พอวันที่ 14 ค่ะ พี่ชายก็ต่อให้คุยกับแม่นะคะ ก็ได้คุยกับแม่นะคะ แล้ววันนั้นก็แม่เขาก็คุยด้วยอาการไม่ค่อยเหมือนคนไม่สบายนะคะ เขาบอกว่าเขามีอาการกินข้าวไม่ได้ตั้งแต่วันที่ 12 แล้วก็จนถึงวันที่ 12 13 14 นะคะ ก็ยังกินไม่ได้ แล้วตอนนี้ฮันนี่ก็เลยคุยกับเขานานเลยค่ะ แล้วก็ มีความรู้สึกว่าแม่ ผิดปกติไปค่ะ คือมีความเศร้าแล้วก็ดูแกทรุดโทรมนะคะ ดูโทรมๆเหมือนคนไม่สบายนะคะ จากนั้น เขาก็พูดเรื่องว่ามีลูกสาวก็คิดว่าจะได้อยู่กับแม่ แต่ที่ไหนได้แต่งงานไปอยู่ต่างประเทศไกล ทำ เหมือนคล้ายๆกับว่าเขามีความรู้สึกผิดหวังแล้วก็เศร้าใจอะค่ะ ที่ลูกสาวคนเดียว แต่งงานแล้วไปอยู่ไกลบ้านไกลเมืองอะนะคะ แล้วแม่ฮันนี่เขาก็ร้องไห้ ก็เลยถามแม่ว่า แม่บอกหนูมาคำเดียวว่าแม่อยากให้หนูกลับไหม หรือยังไงอะไรเงี้ย แม่เขาก็ตอบมาทั้งน้ำตาว่าก็อยากให้มึงกลับมา มาอยู่ด้วยกัน โดยปกติแม่นี่จะไม่เป็นแบบนี้นะคะ ปกติท่านจะ ไม่อยากให้ฮันนี่มาเมืองไทยมาอยู่เลย เพราะว่าเป็นห่วงว่าหลานๆเนี่ย จะกำพร้าแม่อะไรประมาณนี้นะคะ พอวันนั้นฮันนี่ได้ยินแม่พูดแบบนั้นฮันนี่ก็ใจคอไม่ดีค่ะ ก็เลยไปนอนคิดอยู่หลายวันนะคะ ว่าจะทำยังไง เพราะว่าแม่ เป็นผู้มีพระคุณที่ฮันนี่จะไม่มีวันให้อภัยตัวเองเลย ถ้าเกิดว่า ฮันนี่ไม่ได้ดูแลท่านในช่วงที่ ท่านชราหรือว่าท่านป่วยนะคะ ใครๆก็บอกว่าแม่ฮันนี่สุ่มเสี่ยงนะคะ ตอนนี้เมื่อวันที่ 19 เนี่ย แม่ฮันนี่ก็ได้ไปพบแพทย์ตามที่นัดนะคะ ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งใกล้ๆบ้าน แล้วก็ได้มีโอกาสตรวจโควิด-19 นะคะ กว่าเราจะรู้ผลกันก็คือ วันที่ 20 ค่ะ แล้ววันนั้นเองที่ ทุกอย่าง มันทำให้โลกฮันนี่เปลี่ยนไปเลยนะคะ ก็คือได้รู้ผลในวันที่ 20 ว่าติดโควิดนะคะ ทางญาติที่บ้านเนี่ยก็โทรมากันแบบ เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองโทรมาตลอดเวลาว่าจะเอายังไงแม่เองป่วยเป็นโควิด อย่างงู้นอย่างนี้นะคะฮันนี่ก็เลย เราก็อยู่ไกลแล้วกลับช่วงนี้ก็ต้องอย่างที่คนทราบนะคะ ก็มีขั้นมีตอนแล้วก็ต้องกักตัวอีก คิดแล้วยังไงก็ไม่ทันค่ะฮันนี่ก็เลยบอกว่า ให้ใครก็ได้ช่วยดูแลแม่ให้หน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้อะไรแบบนี้นะคะ สรุปสุดท้ายก็ได้หลานค่ะ หลานคนหนึ่งที่ย่าของเขาเป็นพี่สาวของแม่ฮันนี่เอง ย่าเขาเพิ่งเสียไป แล้วในช่วงนั้นเขาก็ แม่เขากลัวว่าเขาจะติดโควิดเขาก็เลยไม่ได้ไปทำงานค่ะ ตกงานอยู่กับบ้าน พอดี เขาว่างพาแม่ไปหาหมอตามที่นัดนะคะ แล้วก็พอดีไปเจอว่า แม่เนี่ยเป็นโควิด สรุปสุดท้ายพอตอนที่ทางโรงพยาบาลติดต่อมาเพื่อจะรับตัวแม่ไปโรงพยาบาลนะคะ หลานชายคนนี้ก็ขันอาสาว่าเดี๋ยวผมจะไปด้วย จะไปดูแลย่า ซึ่งในขณะนั้นไม่มีใคร ยอมไปกับแม่ฮันนี่เลยค่ะ เพราะว่าทุกคนก็กลัวโควิดกันหมด ส่วนพี่ชายเองก็ต้องถูกกักตัว เพราะว่าอยู่ในบ้านหลังเดียวกับแม่นะคะ ดังนั้นวันนั้นพอรถโรงพยาบาลมาก็พาทั้งแม่ทั้งหลานไปที่โรงพยาบาลเลยค่ะ แต่เนื่องจากว่าคุณแม่ของฮันนี่เนี่ยเขาเป็นคนไข้ประจำของโรงพยาบาลนี้อยู่แล้วนะคะ คุณหมอและพยาบาลเขาก็เลย นำตัวท่านเนี่ยไปอยู่ที่คล้ายๆไม่ใช่แพทย์สนามแต่เป็น ห้องพักนักศึกษาแพทย์นะคะ ที่เขาแปลงมาเป็นห้องพักสำหรับผู้ป่วยโควิด ผู้สูงอายุแล้วก็เด็กนะคะ ช่วงนั้นนะคะฮันนี่นี่ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยค่ะ จิตใจตุ้มๆต่อมๆว่าเอ๊ะแม่เราจะเป็นยังไงมั่งเนาะ เพราะว่า ในวันที่ไปเนี่ย แม่ของฮันนี่เขาจะหายใจไม่ค่อยสะดวก แล้วก็มีไข้อ่อนๆนะคะ แล้วก็ท้องเสีย แล้วเขาก็บ่นคอแห้งตลอดเวลาเลยค่ะ พอไปถึงโรงพยาบาลเขาก็ใส่ออกซิเจนให้แม่นะคะ เพื่อช่วยให้เขาหายใจได้ดีขึ้น แล้วก็ให้นอนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมกับหลานชายนะคะ ซึ่งถือว่าโชคดีค่ะ ที่คุณแม่เขาได้ห้องที่ดี ก็คือไม่ได้ไปอยู่ตามแพทย์สนาม มี หลานอยู่เป็นเพื่อน แล้วก็อยู่ในโซนโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งมีแพทย์และพยาบาลคอยดูแล ตรวจอยู่ตลอดเวลานะคะ ช่วงนั้นฮันนี่เครียดมาก เพราะว่า ออกซิเจนของแม่เนี่ยต่ำลงไปถึง 75 ซึ่งโดยปกติคนเราเนี่ยออกซิเจนควรจะอยู่ที่ 97 นะคะ ถ้าต่ำจนถึง 90 95 นี่คือถือว่าเป็นขั้นโคม่า แต่แม่ฮันนี่อยู่ที่ 75 ค่ะ แต่หลังจากนั้นได้วันสองวัน ก็ พบว่าแม่เนี่ยเขาเดินขึ้นลงไปเข้าห้องน้ำเองทุกครั้งที่ปวดปัสสาวะนะคะ แต่ปกติแม่ฮันนี่ปวดปัสสาวะ บ่อยมากอยู่แล้วในเวลากลางคืนนะคะ ยิ่งมาเป็นโรคนี้ก็ยิ่งไปฉี่ไปปัสสาวะเข้าห้องน้ำบ่อย ก็เลยต้องถอดออกซิเจนแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำ พอกลับมาออกซิเจนก็ตกอีกค่ะ สรุปหมอเขาก็เลยเหมือนกับพอเข้าวันที่3มั้งคะ ก็ ออกซิเจนต่ำเกินไป แพทย์ก็ไม่ไว้ใจ เขาก็เลยส่งตัวแม่เนี่ยเข้าเตียงนอนแคปซูลไปเลยค่ะ เข้าไปที่ โรงพยาบาลหลักนะคะ ก็คือในตัวโรงพยาบาลเลย ซึ่งจะเป็น ห้องที่ใกล้ชิดหมอ แล้วก็จะเป็นการดูแลเป็นพิเศษ คือดูแลใกล้ชิดเป็นพิเศษนะคะ โดยที่ในห้องนั้นเนี่ย แม่จะไม่สามารถเดินลงมาจากเตียงได้อีก เขาจะให้แม่เนี่ยอยู่กับเตียง แล้วก็ใส่ออกซิเจนตลอดเวลานะคะ ห้ามถอด แล้วก็ปวดปัสสาวะ ปวดอึยังไงก็ ให้ทำธุระบนเตียงเลยค่ะ โดยใช้กระโถนนะคะ ซึ่งตรงนี้หลานฮันนี่ก็ ฮันนี่เนี่ยแบบเป็นหนี้บุญคุณเขามากๆเลยค่ะ เขาก็เป็นคนคอย ทิ้งปัสสาวะคอยเก็บกวาดให้แม่ของฮันนี่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็คอยดูแลคอยติดต่อสื่อสารกับแพทย์ โดยที่นั่นเนี่ยเขาจะใช้ระบบไลน์คุยกันค่ะ เพื่อ เอาไว้ติดต่อกันระหว่าง ผู้ดูแลคนป่วยกับพยาบาลแล้วก็แพทย์นะคะ คอยอัปเดตเหตุการณ์แล้วก็ บอกว่าตอนนี้ข้างในเป็นยังไงมั่ง ซึ่งช่วงนั้นฮันนี่ก็ ทำใจไม่ได้จริงๆค่ะ <laughs> ก็เลยต้องคุยกับน้องที่เป็นหุ้นส่วนกันนะคะ ว่าฮันนี่คงอยู่ไม่ได้แล้ว ฮันนี่จำเป็นจะต้องกลับมาดูแลแม่ของฮันนี่ค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็ กลัวมากค่ะ กลัวมาก กลัวว่า แม่ กลัวว่าแม่จะไม่รอดค่ะ แต่เราก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณหลานชายค่ะ ที่ ดูแลแม่แทนเรา ตอนนั้นถ้าถามฮันนี่ว่าฮันนี่กลัวอะไรนะคะ ฮันนี่ก็กลัวว่าถ้าแม่เป็นอะไรไปเนี่ย ฮันนี่จะเสียใจไปตลอดชีวิตเลยค่ะ เพราะว่า ฮันนี่ยังไม่ได้ไปดูแลแม่ด้วยตัวเองเลย เคยพูดแล้วก็สัญญากับแม่ไว้ ว่าถ้า วันหนึ่งแม่เจ็บไข้ได้ป่วย ลูกสาวคนนี้จะกลับมาโดยไม่มีเงื่อนไข ขอแค่แม่บอกมาคำเดียวว่าจะให้ลูกกลับมาไหม ก็คือตั้งแต่วันที่แม่บอกว่า แม่อยากให้กลับมาฮันนี่ก็เตรียมไปคุยกับ หุ้นส่วนเลยค่ะว่า ฮันนี่ไม่อยู่แล้วนะ พี่ต้องขอตัวกลับไปอยู่กับแม่ไปดูแลแม่นะ เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าแม่จะอยู่กับพี่นานแค่ไหน แต่วันนี้ฮันนี่ก็ดีใจนะคะที่ อย่างน้อยแม่ฮันนี่ก็ปลอดภัยแล้ว กลับมาอยู่บ้าน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สมบูรณ์เหมือนเมื่อก่อน ต้องใช้เครื่องออกซิเจนตลอดเวลานะคะ แต่ฮันนี่ก็ดีใจค่ะ ที่แม่ ยังรอฮันนี่ หลังจากวันที่แม่ฮันนี่ย้ายเข้าไปที่ โรงพยาบาลหลักนะคะ เครื่องออกซิเจนของโรงพยาบาลนะคะ ก็ค่อนข้างมีคุณภาพสูง แล้วตัวคุณแม่เองก็ไม่ได้ลุกขึ้นลงเตียงไปอีก ก็สรุปก็มีค่าออกซิเจน ของแม่ก็สูงขึ้นนะคะ แต่ปัญหาตามมาก็คือเบาหวานค่ะ มันเป็นผลข้างเคียงจากการที่ได้รับยาต้านโควิดนะคะ แล้วเดิมทีเนี่ยแม่เขาจะมีเป็นเบาหวานอ่อนๆนะคะ แล้วก็ มีอยู่ช่วงหนึ่งหมอก็สั่งให้หยุดยาเพราะว่าเบาหวานแกไม่ได้ขึ้นนะคะ หมอก็เลยให้งดไป ช่วงก่อนจะเป็นโควิดค่ะ แต่ว่ามันไม่ดีตรงที่พอเป็นโควิดกินยาต้านโควิดเข้าไป มันกลายเป็นว่าไปกระตุ้นเบาหวานของแม่เนี่ยให้สูงขึ้น ฉะนั้นช่วงวันที่8ที่9เนี่ย แม่จะต้องฉีดเขาเรียกอะไรอะอินซูลินเข้าหน้าท้องทุกวันนะคะ โดยการวัดเบาหวานไปด้วย ถ้าเบาหวานอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าขึ้นลงที่จะต้องฉีด ก็ เขาก็จะได้ฉีดไอ้ตัวเนี้ยสองครั้งต่อวันค่ะ แล้วก็ช่วงนั้นที่หมอเขาก็บอกว่าโควิดของแม่เนี่ยไม่มีเชื้อโควิดอยู่ในร่างกายแล้วนะ แต่ปอดได้รับความเสียหาย ฉะนั้นแม่ก็จะต้องใช้ออกซิเจนตลอดเวลา หรือจนกว่าจะดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนั้นฮันนี่ก็เลยต้อง สั่งซื้อออกซิเจน ให้แม่ไว้ที่บ้านนะคะ เสร็จแล้ว ก็ต้องซื้อเครื่องตรวจเบาหวาน ตัว วัดค่าออกซิเจนนะคะ เพื่อจะได้ชัวร์ว่าแม่ไม่มีออกซิเจนต่ำหรือว่ามีเบาหวานขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พอวันใกล้จะกลับบ้านเนี่ยฮันนี่ก็ต้องเครียดอีก เพราะว่า เขาจะ ให้หลานเนี่ยอยู่ต่อที่โรงพยาบาล แต่ส่วนแม่เนี่ยจะให้กลับบ้านนะคะ โดยเขาจะพยายามจำหน่ายให้ออกจากโรงพยาบาลเร็วที่สุด เนื่องจากว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยมีผู้ติดเชื้อเยอะมาก และเขากลัวว่าแม่เนี่ยจะได้รับเชื้อกลับเข้าไปอีก แล้วที่เตียงคนไข้ก็มีไม่เพียงพอนะคะ ผู้ป่วยเยอะ ฉะนั้นเขาก็เลยจำเป็นจะต้องจำหน่ายคนที่หายดีแล้วหรือเริ่มดีขึ้นแล้วกลับบ้านค่ะ แต่ที่จะฮันนี่หนักใจก็คือตอนนั้นหลานเนี่ยเขาจะไม่ให้กลับด้วย เพราะว่าเขามี ก็ยังสงสัยในตัวหลานว่าทำไมถึงไม่ติดเชื้อโควิด อันนี้ก็เริ่มเครียดว่าจะทำยังไง เพราะพี่ชายฮันนี่นี่ก็ ไม่ได้เรื่องดูแลผู้ป่วยหรือว่าดูแลแม่เลยค่ะ ฮันนี่ก็กังวล ก็เลย เครียดอยู่ระยะหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ทราบข่าวว่าแม่เป็นโควิดก็ คิดทีไรก็ร้องไห้ทุกวันค่ะ เพราะว่า เสียใจค่ะที่เราไม่ได้อยู่เคียงข้างแม่ เสียใจที่คนที่เป็นคนดูแลแม่ในห้องนั้นไม่ใช่เรา เสียใจที่เราไม่สามารถทำอะไรได้กับโรคนี้นะคะ มันเป็นโรคที่ไม่ยุติธรรมค่ะ เพราะว่าแม่นี่เป็นผู้สูงอายุที่ค่อนข้างแข็งแรง ไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรกับใครเขา มีก็มีแบบอ่อนๆนะคะ อย่างเช่นแกเป็น เส้นเลือดตีบนะคะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในกฎการควบคุมของแพทย์นะคะ เบาหวานก็เป็นแบบอ่อนๆ ไขมันในเส้นเลือดเขาก็เป็นอ่อนๆด้วยวัยของเขานะคะ ถือว่าเป็นคนที่มีสุขภาพดีเลยทีเดียวค่ะ แต่พอมาเจอเจ้าโควิดนี่นะคะ ปกติเขาท่านเคยไปออกไปทำสวนเหมือน ช่วยให้จิตใจแกสงบร่มเย็นทำอะไรเพลิดเพลินมีงานอดิเรกทำนะคะ แต่พอเจอไอ้โควิดตัวนี้ ไปไหนก็ไม่ได้ ต้องอยู่แต่บ้าน ทุกคนก็ช่วยกันดูแลแม่ดีที่สุดแล้ว ก็คือพยายามไม่ให้ท่านออกไปไหน อยู่แต่ในรั้วบ้าน เพราะผู้สูงอายุอยู่บ้าน อะไรก็ไม่มีทำ จิตใจก็คงไม่ค่อยดีด้วย พอได้รับเชื้อโรคมันก็ไม่มีพละ กำลังหรือว่าสุขภาพที่จะไปต่อสู้กับมัน วัคซีนก็ไม่ได้ฉีดนะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ณวันนี้นะคะ ที่ฮันนี่ได้ลาออกจากงาน ใจหนึ่งก็รู้สึก ปลื้มปิติใจที่จะได้กลับบ้านมาดูแลแม่ด้วยตัวเองนะคะ ส่วนอีกใจหนึ่งก็ เสียใจค่ะ เพราะว่าลูกฮันนี่2คน ฮันนี่ก็ต้องปล่อยให้ คุณสามีเป็นคนดูแลนะคะ แล้วก็ คงจะอดคิดถึงกันไม่ได้ ต้องดูกันต่อไปค่ะ ก็จะพยายามโทรคุยกันให้มากที่สุดเนาะ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ ฮันนี่ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกคนที่เกี่ยวข้อง ที่ช่วยดูแลดำเนินการให้แม่ของฮันนี่เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาล ช่วยดูแลเรื่องที่หลับที่นอนเตรียมทำความสะอาดบ้านต้อนรับแม่กลับบ้าน แล้วก็หลานที่แบบ เป็นหลานที่ ดื้อมากเลยค่ะ แต่ไม่น่าเชื่อว่าหลานดื้อๆคนนี้ จะกลายเป็นคนที่แบบทำสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตให้กับฮันนี่เลย ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณสำหรับญาติๆนะคะ ที่แบบ คอยเป็นห่วงให้กำลังใจกัน คุยกันผ่าน Messenger นะคะ <laughs> อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้กัน ครอบครัวก็คือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของทุกคนนะคะ รักกันไว้มากๆนะคะ สำหรับน้องหุ้นส่วนที่ร้านออนไทยของฮันนี่นะคะ ฮันนี่ก็ต้องขอบใจเขามากๆเลยค่ะ ที่เขา ไม่มีการเหนี่ยวรั้งให้ฮันนี่อยู่ เพราะเขารู้ว่า แม่คือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตฮันนี่ เขาก็บอก ไปเถอะพี่ ไปดูแลแม่ ไม่ต้องห่วงอย่างนี้ เดี๋ยวพวกเราดูแลกันเอง ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจริงๆที่ เราได้เจอกันแล้วก็ได้พบแต่คนดีๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะนี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่มานั่งร้องไห้ให้ฟัง แต่แค่อยากให้ทุกคนรู้ค่ะว่า ครอบครัวเพื่อน ที่ดีมันหายากนะคะ ถ้าเจอแล้วก็พยายามรักษาเก็บมิตรภาพอันนั้นไว้ให้ดีที่สุดค่ะ อยู่ด้วยกันทุกวันรักกันนะคะ มีอะไรปัญหาอะไรที่โกรธกันนะคะ เรามีสิทธิ์โกรธได้ แต่เราก็ต้องรีบมารีบหายแล้วก็กลับมาคืนดีกันเร็วๆนะคะ ไม่มีอะไรแก้ไขไม่ได้ค่ะ ขอให้ทุกคน รอดพ้นปลอดภัยจากโควิดนะคะ สวัสดีค่ะ